ร้านนี้นะมากินหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อร้าน
สะอาดเสวย
สะอาดเสวย
เขามีบักกุ๊ดเต๋
เส้นปลาเอาลูกชิ้นอย่างเงี้ยมาคลึงให้มันเป็นเส้นยาวๆอ่ะ
อร่อยจนน้ำมูกไหลเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพามาถนนเส้นกาญจนาภิเษกอีกแล้ว
เราก็หาของกินใกล้บ้านไล่ไปเรื่อยๆ
และจริงๆคือร้านนี้นะมากินหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อร้าน บอกให้ทีมงานว่าเอ้ยมาถ่ายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านนี้กันอร่อยมากปรากฏว่าไป search ดูเพิ่งรู้ว่าร้านเขาชื่อ
สะอาดเสวย
สะอาดเสวยแล้วมันมีเมนูลับเมนูหนึ่งคือกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากินมานานมากแล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ก็มีดำริ
มองเห็น
มองเห็นอะไร
เขามีบักกุ๊ดเต๋
ก็เลยสั่งบักกุเตมากินบักกุเตแปลกมากแปลกแบบแปลก
แปลกที่สุดในชีวิต
แปลกกว่าพวกเราสองคนอีกตอนเนี้ย
แปลกกว่าทุกครั้งที่เราเคยกินเออ
เกิดมาไม่เคยเห็นบักกุเตแบบนี้เดี๋ยวทุกคนลองไปดูว่าจะเคยเห็นบักกุเตแบบนี้ไหมนะครับเข้าไปดูกัน
เออ แต่เขาเขาได้รางวัลนะรางวัลมิชลินไกด์
มิชลินไกด์สี่ปีซ้อน ห้าปีซ้อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรที่เราไม่รู้เกี่ยวกับร้านนี้อีกไหมอาจจะมีนะ
ห้าปี มีเมนูแปลกอีกใช่ไหม
เออไป
จ้ะ
แต่ว่าร้านนี้มีอะไรอร่อยหลายอย่างนะข้างในมีลูกชิ้นปลาใช่ปะร้านหน้าร้านอ่ะจะมีเป็นกล้วยทอดไข่เต่าไข่หงไข่นกกระทาอร่อยมาก
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวไม่สั่งไว้ก่อนจองไว้ก่อนนะเก็บไว้ให้หน่อยนะเดี๋ยวมา
เจอร้านหนึ่งอย่างที่ไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีน้ำผลไม้แล้วคือเขาทำเองนะทุกอย่างเขาทำเองหมดเลยน้ำแตงโมอร่อยมากหนึ่งอย่างแล้วนะที่ไม่เคยรู้ว่าที่นี่มีนะอ่ะสั่งดีกว่าคุณแม่
ทุกทีเรามากินอะไรบะหมี่
เออ
ลูกชิ้น
น้องเจฟรับออเดอร์หน่อยค่ะอ๋อเหรอนี่เอาเส้นเล็กแห้งแล้วคุณแม่เอาอะไร
บะหมี่ บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งหนึ่งเส้นเล็กแห้งหนึ่งแล้วก็บากุเต๋เหมือนจะมีอีกหนึ่งอย่างไม่เคยกินนะ
เส้นปลาโอ้เส้นปลาไม่เคยกินโอ้
ใช่ปะ เออเส้นปลาต้มยำไม่ใส่ถั่วเท่านี้จ้านี่แหละ
นี่แหละบะกุเต๋
ตกใจไหมอะถ้าสมมติว่าเอามาวางเฉยๆอะไม่ได้บอกว่านี่คืออะไรหนูคิดว่าอะไร เออ feel น้ำต้มกระดูก feel แบบต้มเล้งต้มอะไรอย่างเงี้ย
ต้มกระดูกหมู
วันนั้นคุณแม่สั่งมาบากุเตะกับข้าวเปล่าได้ชามเท่านี้กินคนเดียวกินกับข้าวเปล่าแล้วมองไปเอ๊ะบากุเตะยังไงอะมัน feel เหมือนแบบปกติบากุเตะที่เราเห็นนะมันเป็นสีดำๆใช่ปะออกยาจีนดำๆแล้วก็มีพวกเห็ดเข็มทองแล้วก็มีอะไรนะ
มีเครื่องผักมีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแบบนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นบากุเตะเขาบอกเป็นสูตรอะไรแม่
สิงคโปร์
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะเราได้บักกุเตสูตรสิงคโปร์มาอยู่ในมือแล้วค่ะทุกคนค่ะเราจะลองมาชิมกันดูว่ารสชาติบักกุเตสูตรสิงคโปร์นี้เป็นอย่างไรค่ะคุณที่สังเกตนะเขาจะเป็นเหมือนเป็นน้ำใสๆใช่ป่ะแล้วก็มีแบบอันนี้มีเหมือนกระเทียมตบๆลงไปอย่างนี้แล้วก็ชิ้นอันนี้ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่ได้มีชิ้นเดียวมีสามชิ้นอันนี้ไม่เคยกินอีกแล้ว
ต้นแสงทะเล กระเทียม เออไม่เคยกินเส้นเขาใหญ่จังแบบว่า
เออคือเส้นปลาเห็นที่อื่นอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเส้นแบนๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่นี่คือเป็นเส้นกลมขนาดเนี้ยแล้วใหญ่มาก
แบนๆ เหมือนนี่ไหม คงจะเหมือนกับเส้นของเกาหลีอ่ะไอ้นะ
เอออย่างนั้นหรอเป็นยังไงโอ้โหไปตกปกกีซะแล้วเจออีกละสิ่งที่ไม่เคยเห็นในร้านนี้
ตอกบกกี กินชามนึงสงสัยจะไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะลองลองอ่ะปากุเตะก่อนคือชิมน้ำก่อนนะ
คนเดียวอ่ะ ลองมากุเตะอ่ะ
อ่าให้ปิดตากินก็บอกว่าไม่ใช่บากุเตะ
จริงๆ
มันไม่ได้เป็นแบบ feel ยาจีนนะแต่ว่าเป็น feel แบบ
เขาไม่ได้ใส่ยาจีนไงก็เขาบอกเป็นสูตรสิงคโปร์
เออเป็น feel ตุ๋นกระดูกอะแล้วเป็นน้ำใสๆอะแต่ว่าแบบเหมือนตุ๋นมาเหมือนเคี่ยวมาหมูร่อนมากหมูร่อนพอๆกับเมลอน
หมูร่อนหมูร่อนหมูร่อนเลยหมูร่อนหมูร่อนหมูร่อนเลยเฮ้ย
หมูร่อนเลย นี่ดูดิ ดูดิ
เฮ้ยยังไม่ได้กระแทกเลยนะเนี่ย แค่แซะไปหน่อยเดียวหลุดเลยเธอ
ชอบเขาว่ายังไม่ได้กระแทกเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะอ่ะดูนะ อู้ อู้
อืม
อู้หลุดร่อนเลยเฮ้ยกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนถ้าเคี้ยวได้นะ
นี่ ดูดิน่ากินมาก
อืม กระดูกอ่อนมีแต่
อืม
อืม
อืมอร่อยมากนิ่มขนาดว่าคนไม่มีฟันกินได้
นี่
เส้นปลาเจอละเจอละสิ่งที่ไม่เคยกินสิ่งที่แปลกตัวน้ำซุปก่อนนะ คือต้มยำอ่ะจะมีแบบความเป็นแบบเรื่องต้มยำมีความเปรี้ยวมีความแบบถึงรสเป็นไง
เหนียวหนึบ
อืม ต้มยำไม่ต้องปรุงอร่อยเลย
หนึบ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 อืม กรุบกรอบ
อุ้ยไม่เคยกินอันนี้เลยอ่ะเหมือนเอาลูกชิ้นอย่างเงี้ยมาคลึงให้มันเป็นเส้นยาวๆอ่ะเหมือนไม่มีแป้งเลยอ่ะอย่าเรียกว่าเส้นอ่ะเรียกว่า
เนื้อปลาล้วน
เออเนื้อปลาคลึงยาวอ่ะตั้งชื่อให้ใหม่มันคือเส้นปลาจริงๆอ่ะเฮ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ
เอ้ยอร่อยจนน้ำมูกไหลเลย
กินมาหลายรอบไม่เคยกินเลยอ่ะ
นี่ มุกออนไปที่อื่นไม่ได้แล้วเนี่ย
คราวหน้าคราวหน้ามาแล้วมันจะเจออะไรใหม่ๆปะวะ
นี่เอาแบบยำสิ
มีเป็นแบบยำด้วย
มีเป็นแบบยำด้วยเออสั่งเส้นมาทำไมเนี่ยประดับชามเหรอ
อร่อย เครื่องลวกและน้ำจิ้มสุกี้ปกติเขาจะจิ้มแต่น้ำจิ้มแบบเป็นซีฟู้ดปะอันนี้เขาจิ้มน้ำจิ้มสุกี้เหรอ เอ๊ะเฮ้ยน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มสุกี้อร่อยไม่เคยกินเหมือนกันอุ้ยลูกชิ้นกุ้ง อืม ลูกชิ้นกุ้งอร่อยนะไม่ได้เหมือนแบบลูกชิ้นกุ้งทอดขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีความแบบตัวข้างในเนื้อกุ้ง มันมีส่วนผสมที่มันแบบ มีอะไรบ้างอะ
มีกุ้ง
จะเป็นติ่มซำได้อยู่แล้วเนี่ย รสชาติเป็นแบบนั้นนะเฮ้ยอร่อยก๋วยเตี๋ยวแห้งของที่นี่นะคืออันนี้เป็นเส้นเล็กแห้งก็มีหือกล้วยแล้วก็มีแบบลูกชิ้นปลาที่เป็นแผ่นแล้วก็มีหมูสับแบบนี้ที่สำคัญเธอมีเป็นผักกาดหอมผักกาดแก้วแบบนี้กินแล้วมันแบบกรุบกรอบกรุบใจดีอะเธอแล้วเนี่ยดูนะเส้นเล็กแห้งนี่ถูกต้องนะมันจะเป็น feel แบบเนื้อสัมผัสเวลาคลุกแล้วอะมันจะมีความมันๆแบบเนี้ย ห่อผัก feel ห่อผักห่อได้
อื ม อร่อยเลย
อืมเส้นเล็กแห้งร้านนี้นะขึ้นมาอยู่หนึ่งในสามกับซอสต้มอร่อยทุกคน
มาอีกแล้ว
หนังปลามาในเฉดสีน้ำตาลอ่อนผสมกับเฉดสีดำนิดหน่อยอันใหญ่ขนาดนี้ฟังนะ
อยู่ไกลก็ได้ยินค่ะ
หายเหนื่อยอยากมีออฟฟิศอยู่แถวเนี้ยเวลาแบบงานเครียดๆอ่ะอยากเดินมากินก๋วยเตี๋ยวห้าชามหนังปลาอีกห้าถุงเจ้านายด่าทีนึงเดินมาสั่งบักกุเตกินวันนี้พวกเรากินเลอะเทอะจังเลยเนาะมันแบบ อร่อยจริงอ่ะ
อืม
อร่อยจริงอ่ะ
พูดไปแล้วไงคะ
ทุกคนมากันได้แล้วมาค้นพบเมนูใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนที่ร้านนี้นะจ๊ะสะอาดเสวยนะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มมีเมนูลงเมนูลับไม่ลับหรอกแค่เราไม่เคยกินเฉยๆมาลองสั่งอย่างนั้นได้
เป็นร้าน เออทุกทีเวลาเรามาไง
เออ
เรานั่งอยู่ข้างหลังโน่น
ทำไม
เราไม่เห็นเมนู
อ๋อ เราร้องไห้ทำไมโอ้โหเป็นสตาร์ร้องทำไมไม่พามาเดี๋ยวพามากินอยู่แล้วร้องทำไมไม่ร้องไม่ร้องโอ้ยแม่ร้องไห้กิน
เราก็ไม่ค่อยเห็นเมนูว่ามันมีอะไรบ้าง
ก็เลยร้องไห้ไม่เคยเห็นเมนูก็เลยร้องไห้ประทับใจเหลือเกินครั้งหน้านะ
นั่งนั่งโต๊ะข้างหลังอยู่นั่นน่ะประจำ
ไม่ร้องไม่ร้อง ร้องทำไมอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะแม่ชิก๊อตจินะคะพาไปกินของอร่อยอร่อยอีกนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอ้าทำไมรีบไปอ่ะ